เอาดิเอาป่ะ เอาตายนะตายนะตายนะตายไม่รอดหรอกไม่รอดช่วยได้แค่นั้นป่ะ สุดเหรอสุดเหรอ ตายนะกาลีตายอยู่แล้ว กาลีก็ตายอยู่แล้วต้องยิงอย่างห่วงอย่างห่วงยิงอย่างห่างห่วงยิงห่วงอย่างห่างยิงห่างอย่างห่วงเฮ้ยใจเย็นเอาเหรอมาทอสเอาเหรอตายนะ เอาเหรอตายเจ็บสวยดิทาร่า สวยสวยสวย
Make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องHALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ กับวันนี้เรากลับมาใน กับ ROV นะทุกคน วันนี้ผมเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่าวาไฮหรือแวร์นั่นเองอ๋อ ก็เรามาเจอกับซิลิก้า ฝั่งตรงข้ามนะครับผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าโอ้จังหวะนี้โตโร่ เขาก็แทงใส่ผมไปแล้ว เฮ้ย มาดิก็มาดิฮุก อ่ะแล้วฝั่งผมมีบัตเตอร์ไฟเป็นป่านะครับเอาสุดนะสุดนะป่าเอา ฝึกออกดิเอา อยากเอาไงเขาอยากได้ผมไง ต้นเกมไงซิลิก้าเหรอฮะ เฮ้ยเอาดิเอาป่ะ ตายนะตายนะตายนะตายไม่รอดหรอกไม่รอด เนี่ยผลของการหิวโหหิวก็หาย เอาดิทาร่าเอาดิ สวยคิกซี่เก็บงานให้ เนี่ยแหละครับผมเพื่อนมาเติมก็จะประมาณนี้ละกันนี่ เพราะว่าเพื่อนฝั่งเขาไม่มาเติมนะ โอเคครับเรามาพูดกันต่อ ฝั่งผมมีเมจเป็นคิกซี่เลนกลางแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็น กาลี
เร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ออฟ offlane ก็จะเป็นมอทอฝั่งผมเป็นมอทอฝั่งเขาเป็นแอสตาผมไม่ได้เห็นนานมากอะนะทุกคน อุ้ยเอานี้เอาอีกแล้วโอ้ยมันเอาผมอีกแล้วมีสิ โอ้โหแล้วคือประเด็นผมเจอโตโร่ไง ถึกอย่างคนถึกอย่างควายนี่โตโร่ ฝั่งผม roam เป็นทาร่านะเขา roam ให้ผมแต่เขาไม่ออกของ roam ให้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกยังไงเขาอาจจะไม่อยากเล่น roam ก็ได้ครับ โอเคไม่เป็นไรแล้วก็ส่วนแวนวอลไฮมันต้องรอของนิดนึงนะทุกคนออกเป็นกายภาพจัดหนักจัดเต็ม เดี๋ยวไอฮอนจะจัดให้สะสมเลยใจทีเดียว
ทายสิว่าใครกำลังมา
ทายซิใครกำลังมารู้ไหมอ้าว นั่นแล้วทำไมเพื่อนไปอยู่บนน่ะคิกซี่คิกซี่คิกซี่โอ้โห คิกซี่เดินขึ้นบน เรียบร้อย เพื่อจะไปเคลียร์กลางเหรอ ผมตายไป2แล้วนะ แต่ฆ่าไป1ก็ยังถือว่าโอเค เอาผมจะเล่นแบบ safe safe ละกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฝั่งนู้นเป็นนาคอสป่านะ นาคอสนี่ ต้องรอแบบตังเขาเยอะๆนะเขาถึงจะแบบว่า มีของแล้วก็สามารถสู้กับฝั่งผมได้นะ ไม่ก็เราต้องไปกดเลนนาคอสนะทุกคน กดไม่ใช่ดิกดนาคอสให้เยอะๆให้เขาตายเยอะๆเขาจะได้ไม่เกิด เอ้ยซิลิก้าวางแถบหมดจังเลย นั่นมาแล้วน่ะนาคอสมาแล้วน่ะเพื่อน เอาไอ้ฮองซีเข้าเอ๋ยเอาดิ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 มาดิ เอาดิเอาดิ เออ ฟิกเข้าก็ไม่ใช่ว่ากูไม่กลัวดู ไม่กลัวเนี่ย คืออยากได้ไง บายดีครับ
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เออใช่จงสู้อย่างชาญฉลาด โอเคมาผมเล่นดีๆดีกว่าทุกคน เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนกันเนาะ นี่เขาผมว่าเขาน่าจะมาเอา ล่างกันสองบัตไม่เอามังกรเลยเหรอเพื่อนแต่เขาเอานั่นไปแล้วนะ Dark Slayer ไปให้ผมนะเอาดิ อุ้ยไม่มีฟิกสวยดิ งานหยาบพี่ฮอแล้ว โอ้โห โตโร่มันโดดใส่ผมเลยอ่ะมันโดดใส่อ่ะมันตันอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนรองเท้าเป็นกันซีซีนะ โอ้โหวัดไหลไหลเพื่อนไหล ไหลไม่หยุดหยุดไม่อยู่ฉุดไม่ได้แล้ว เอาติโอบ้านยังไงจังหวะนี้
เราต้องรอด
อุ้ยเขาโลจัดเลยฝั่งเขาอะ ยังโล แม่งยังผมจะซอยเขาได้ไหมเนี่ย สวยดิ นี่ไงจะได้ป้อมไงนาคอส ไม่ทันด้วย
ว่าใครกำลังมา
โอเคเดี๋ยวพอเราทำการกดป้อมเขาก่อนละกัน มาทาเรามาแล้ว นี่ยิงห่างยังห่วงอ๋อ ไอ้แครี่ ยัด ยอมตายยอมตายโอเคได้แครี่ก็ถือว่าสวยเจ้ากันไปนะ
ได้ตั้งตัวเลย
แล้วก็จะออกเป็นโบเกนสเปียร์เจาะเขาตึงๆเลยเจาะแทงอ่ะเจาะไม่ให้แบบไม่ให้เกิดไม่ให้เกิดเลย มาแล้วฮีโร่มาแล้วทุกคน กำลังไปใจเย็นๆเลนล่าง แต่ป้อมเรานำอยู่นะเพราะว่าป้อมเลนบนเรายังไม่แตกนะครับทุกคน เลนบนเรายังไหว ยังไง โดดใส่เยอะวะโอ้โหดูมันตันดิ เอาลูดเพลินๆลูดอย่างนี้ก็ลูดยาวสิครับน้องๆ เอาดิ ไอ้ไอต้ามเพิ่มเลือดไม่เล่น
Been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ช่วยได้แค่นั้นปะ
Double kill. An ally
สุดเหรอ สุดเหรอ
ถูกโจมตี
ตายนะกาลีตายอยู่แล้ว กาลีก็ตายอยู่แล้ว
สวย
แทงให้นาคอสเพื่อมาฆ่าผมโดยเฉพาะ มีอย่างนี้ด้วยหรือนี่
ของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed.
โอ้ยเขาลุดป้อมผมยาวๆนะซิลิก้า ต้องไปเอาซิลิก้าทุกคน ซิลิก้าถือว่าเป็นตัวที่ carry แรงนะพอแรงพอสมควรนะทุกคน แต่ก็มีผลเสียก็คือเขา ulti ยืนนิ่งๆไงเข้าไปลงได้สบายๆเลยนะ เดี๋ยวผมต้องยิงอย่างห่วงอย่างห่วงยิงอย่างห่างห่วงยิงห่วงอย่างห่างยิงห่างอย่างห่วงเฮ้ยใจเย็นเอาเหรอมาทอสเอาเหรอตายนะ เอาเหรอตันนะตันรัวๆนะเอาเหรอ ว่าอย่านาคอสมาแน่เลยทุกคนกลับคนเดียว
ป้อมเลน Dark ของเรา
ไปเอาเวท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 ฟาร์มตัวเองเวทเวทเวท ต้องกลับบ้านไปเติมเลือดสักครู่ โอเคนาคอสอยู่ล่าง นาคอสอยู่ล่างกลางก็จะมี mage กับ carry อยู่2ตัวเอาแอตตาอีกตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวครับผม ต้องเอาฟิลิก้าก่อนอ่ะคือมันไม่ได้จริงๆอ่ะ มาทอแทงข้างหน่อยดิเพื่อนจะเอาฟิลิก้า เหลือล่างอ่ะล่างมันแทงแล้วเนี่ย ล่างจะแตกแล้ว เนี่ยนี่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 ยัดไปดิ เรียบร้อยโอเคเราได้ Broken Spear มาแล้วทุกคน จังหวะนี้ไล่ดิไล่ดิไล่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 ไปไล่ไปเลยไล่เลยไล่เลย แต่ไล่นาคอไม่ทันเอ้ยเอานี่ก็ได้บัตเอานี่มังกรนี้ มังกรนี้มังกรนี้ ก่อนเพื่อนมังกรช่อง เอาเป็น ล็อกชิลเพื่อเพิ่ม slow เพิ่มเติม slow ก็จะได้เข้าไม่ถึงผม บูเขาน่าอยู่เอามาอยู่ไป อิกาลีว่ะ โดน ฟิก ยัดเอ้ยโอ้ไม่โดนอ่ะ เฉียบไปหน่อยเดียว ทาร่าผู้หิวโหย ยังไงจังหวะนี้ทาร่าโอ้โหนึกว่าจะเอาต่อ
Your team has destroyed a tower.
An enemy has been defeated.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
มา ฮอนมาแล้วมา สวยดิโอเอต้ามันดูดเลือดป่ะ เฮ้ยหมดแล้วอันตีหมดแล้ว
เอาไปกิน
ไอ้โตโร่เจอกัน อยากเจอว่ะเจอโตเอ้ยขอไอต้าก่อน ผมไปรุมสักขนาดนั้นก็เอาเถอะ มันก็วางแถบกันเก่งจังเมื่อไหร่จะมา โผล่นะโผล่นะเพื่อนเมื่อไหร่จะมาเติมช่วยผมหน่อย เดี๋ยวโตโร่มาโดดใส่แน่เลย
รูหนึ่งก้าวเสมอ
ผมต้องยิงอย่างห่วงยิงให้ได้ระยะผมนะ เขาจะโดนเขาเจ็บเขาเจ็บเขาเจ็บสวยดิทาร่า สวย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 สบาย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 สวยงาม
You have defeated an enemy.
เอ้ย มาไปล่างแล้วว่ะ มาไปนู่นแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร
Team has destroyed a
เราไป นะเขาต้องไปกันอยู่แล้ว
Team has destroyed a tower.
แล้วก็ไล่กลางไปเลยครับ ชิวๆอะครับผมน้อง
Destroyed a tower.
ๆมาดิ
ทายสิ
เข้ามาดิฮุกฮุก เอาดูเลือดเหรอดูเลือดเหรอ
Enemy has been defeated.
อ้าวมีคีปอีกตัวหนึ่ง สวยทีครับ ไอ้นี่ตัวหนึ่ง ทำอะไรจ๊ะโอ้ยตายแล้ว เอ้ยโตโร่อย่าโดดใส่ผม เอา เอาแทงก็ได้เอา สักตัวสักตัวเอา มาให้หมดเลยมา อุ้ยกาลีแรงกาลีแรงกาลีแรง ไปจบบ้านดิจบบ้านดิจังหวะนี้จบบ้านดิจบบ้านเรียบร้อยเอาโจ ง่ายๆเล่นวอลไฮเล่นง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรทุกคนแพทนี้มันแรงอยู่แล้วนะครับ วอลไฮ ละลายแทงก็สบายลูดยาวๆโบ๊ะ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 แตกทุกตัว โอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอแค่10ไลค์ก็พอนะครับทุกคนแล้ววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you.